ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ ให้สบายสบาย ต้องสบายนะลูกนะต้องสบายสบาย ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจใสๆใจเย็นๆ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจกลับเข้ามาสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ จำง่ายๆอยู่ในบริเวณกลางท้องนะจ๊ะ ที่เรามั่นใจว่าเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ แตะใจไปเบาๆตรงกลางกาย อย่างสบายสบาย ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย ใจกิ้งเกลี้ยง แตะเบาๆไปที่กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจใสๆใจเย็นๆ ให้นึกถึงบุญที่ เราทำผ่านมา และก็บุญต่างๆในทุกๆบุญนะจ๊ะ ที่เราได้ทำในวันนี้นะ นึกได้ใจใสๆใจสบายๆ นึกผ่านๆว่าเราได้ ทำบุญอะไรบ้างในวันนี้ บุญทั้งหมดจะได้มารวมกันเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางท้องเรานะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์มาก ใส เกินความใสใดๆในโลกนะจ๊ะ ใส สว่าง เป็นดวงบุญใสๆ เราจะนึกถึงดวงบุญนี้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็ให้ใสเหมือนกระจก ใสๆ หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ หรือเพชรใสๆนะจ๊ะ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว บุญนี้ดวงบุญนี้จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราได้สั่งสมบุญ ไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลภาวนาเป็นต้น จะเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในกลางกาย เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ให้เรามีมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัตินะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนนึกถึงดวงบุญนี้ ด้วยใจที่ใสๆ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ นึกเบาๆอย่างสบายๆ ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ไอ้ใจใสๆใจเย็นๆจะนึกเพื่อความปลื้มก็ได้ หรือจะนึกเพื่อเป็นบริกรรมมาในมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเราก็ได้ เป็นดวงบุญใสๆกลางกายนะจ๊ะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บุญนี้สำคัญมากเลย สำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้เรามีสมบัติสามอย่างดังกล่าวนั่นแหละนะจ๊ะ มนุษย์สมบัติ มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ มีรูปอันงามไม่พิกลพิการแข็งแรง เยอะยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ มีทรัพย์สมบัติ ให้เราได้ไปใช้สร้างบารมีหล่อเลี้ยงสังขารไปด้วย สร้างบารมีไปด้วย คุณสมบัติมีดวงปัญญา มีความพร้อมทั้งความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดี ในทุกๆด้านเลยเรียกว่ามนุษย์สมบัติเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ มนุษย์สมบัติจะบังเกิดขึ้นกับเรา ไปทุกภพทุกชาติ ทิพยสมบัติก็จะส่งผลหลังจากที่เราละโลกแล้ว มีสุขอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ มีวิมานอเมนทิพย์สมบัติอเมนทิพย์บริวารอเมนทิพย์เป็นต้น นิพพานสมบัติก็ทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้บรรลุวิชชาสามวิชาแปดอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณสี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นให้นึกด้วยใจที่ใสๆใจนิ่งๆนะลูกนะ ให้ใจใสๆใจนิ่งๆ เพื่อบุญจะได้ บังเกิดขึ้นเป็นทัพทวีอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราตามระลึกนึกถึงบุญ ดวงบุญก็จะโตใหญ่ไปเรื่อยๆ และโดยเฉพาะเจ็ดวันนี้หลังจากที่เราทำบุญไปแล้วในทุกๆบุญ ใจเราต้องใสๆไอ้นึกถึงบุญไปเรื่อยๆ บุญก็จะได้ ซ้อนมาในกลางกายของเรา จะทำให้เราได้ ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานหรือสิ่งที่เราปรารถนา ทั้งทางโลกทางธรรม เพราะนั้นเจ็ดวันนี้ต้องให้ใจใสๆในใจอย่าให้ใจขุ่นมัว อย่าให้ใจเศร้าหมองเนี่ย ใจกิ้งเกลี้ยง แล้วบุญนี้เราจะอุทิศไปให้ ผู้ที่ละโลกก็ได้ผู้ที่เป็นที่รักของเรา จะเป็นบรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติหรือใครก็ตาม ก็บุญนี่แหละจ้ะ ที่เราทำไว้เนี่ย มันนึกอุทิศบุญนี้ก็จะไปถึง หมู่ญาติดังกล่าว ที่อยู่ในภูมิที่รับได้ก็จะได้รับ บุญนี้ ถ้าเขามีทุกข์มาก ก็จะเป็นทุกข์น้อยบุญนี้จะไปตัดรอน ไอ้ทุกข์นั้นลดลงไปเรื่อยๆถ้าสุขน้อยก็สุขมากเพิ่มขึ้น ในปรโลกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ใจใสๆใจเกลี้ยงเกลี้ยงนะจ๊ะ ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆประคองใจกันไปอย่างนี้ ก่อนที่เราจะประกอบพิธีบุญอื่นต่อไป เช่นเราจะสร้างมหาทานบารมีเนี่ย จะนำทรัพย์ที่เราหามาด้วยความยากลำบาก ต้องเอาชีวิตไปเดิมพันในทุกบาททุกสตางค์เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย ได้มาแล้วเราเกิดกุศลศรัทธา อยากทำบุญในพระพุทธศาสนา เราจึงได้สละทรัพย์ที่หามาได้ยาก ได้จิตที่เลื่อมใส มีปิติสุขหล่อเลี้ยงใจ ให้เป็นสมบัติพระศาสนา ให้ไปทำงานพระศาสนา เพราะฉะนั้นนี่ เราจะต้องเอาบุญให้ได้เยอะๆ ทำน้อยต้องให้ได้บุญมาก ทำมากก็ต้องให้ได้บุญเยอะๆ ให้คุ้มกับที่เราได้ ทิ้งชีวิตหาทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขารและมาสร้างบารมีนี้ เพื่อจะเอาไปทำงานพระศาสนาเนี่ย ต้องให้ได้บุญเยอะๆ จะได้บุญเยอะก็ต้องให้ถูกหลักวิชา คือการทำกำลังทำหรือทำไปแล้วต้องปลื้ม ทุกขณะจิต เราจะต้องกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ดังกล่าว บุญนี้สำคัญนะลูกนะสำคัญ สำคัญมากๆให้สั่งสมเอาไว้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยให้ลูกแตะใจไปเบาๆตรงกลางกาย นึกถึงดวงบุญดังกล่าว ด้วยความปลื้มปิติ จะเป็นบริกรรมมนิมิตก็ได้ หรือจะนึกเพื่อให้ใจและปลื้มปิติก็ได้ ให้ใจใสๆนะจ๊ะ ใจจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญต่อไป ที่เรากำลังจะสร้างมหาทานบารมีนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัญญเตเจนรคังบันดามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต